อายุของพระเครื่อง นี่ถ้าจะทันหลวงปู่เสกได้ ความเก่าก็ต้องทันก่อนหลวงปู่มรณภาพ ใครจะได้เป็น คนนี้เนี่ยถ้าเป็นบล็อกปีหนึ่งสองนะ ขอเขียนราคาใส่มือเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เห็นไหมการสังเกตพ่อผางให้เป็นบล็อกตรงปีหนึ่งสอง
หันหลังปุ๊บ
คงเคนี่หลักแสน เนี่ยแต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามีทั้งหมด สิบสองบล็อก นี่ซึ่งการปั๊มนะดูนะการกระแทกปั๊ม นี่ ด้านหลังหูนี่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นพ่อแดงเขาบันไดอิฐไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรต่างๆครับบล็อกแรกปูหลิวก็เหมือนกัน
อืม
นี่ จะติดเส้นกระเตี๋ยวตรงนี้
พ่อคูณเทพเจ้าด้านคุณทศพ่อผางเทพเจ้าเมืองขอนแก่น
ขอนแก่นอ่ะนี่
โอ้โห พิมพ์คำว่าเริ่ม รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่ๆ
เหรียญนี้มาจากไหนโอ
ก็อยู่ในนี้ที่ผมบอกเมื่อวานแต่ผมหาไม่เจอ อยู่ที่นี่แหละ
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่ๆสวัสดีครับพี่สุติยนต์
นี่ต้องบอกว่าแฟนเพจ รุ่นเก่า
อืม
อ่าแฟนเพจรุ่นเก่าของเรา
ถ้าเก็บเพราะว่าต้องเก็บเนี่ยรุ่นแรกที่สองบล็อกไงบล็อกไหนก็ได้ ถือว่าสุด
นี่ ผิวเดิมเม็ดตาเป็นเม็ด นะอันนี้ปีหนึ่งสอง ตรงปี แล้วเนื้อเหรียญเห็นไหมผิวแดงข้างในเหลือง ลมดำ จะมีรอยพับ นี่ ตรงนี้เป็นในบล็อก
มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าเหรียญหลวงพ่อผางรุ่นแรก อ่านี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อผางรุ่นแรกนี่
มาที่หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย สวยสวยมีห้าหมื่นครับเหรียญนี้
อ่ะสระอาหน้าตรงนะครับ
โอ้โห
นี่เห็นไหม
บล็อกนิยมด้วยอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถือว่าสมบูรณ์
โอ้โห ไฟอ่าเน็ตตัดถึงสองครั้งครับเหรียญนี้พุทธคุณสุดยอด อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทที่พี่สุรสิทธิ์มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่พี่ตาเชนมาที่พี่ตาเชนนะครับก็กระเบนนะครับแล้วนอนหมื่นห้าโอ้โห
รุ่นแรก แยกได้เจ็ดได้พิมพ์ มีมีบล็อกสระเอคอติงสระเอหรือบล็อกคงเคบล็อกหลวงพ่อผวง บล็อกสระอาหน้าตรงเล็กสระอาหน้าตรงใหญ่บล็อกสระอาหน้าเอียงบล็อกแทงน้ำ
เอาว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะถ้าเป็นสิบสองพิมพ์แรกแพง
อ่ามีมีเจ็ดบล็อก
บล็อกตรงปีแบบนี้ไม่เคยเจอมานานแล้วครับอ่าเพราะผางสวยสวัสดีพี่อันนครปฐมด้วยนะครับ มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ตาเชน มาที่พี่ตาเชนนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย งานตรงปีหนึ่งกว่าโอ้โห เม็ดตาเป็นเม็ดเม็ดยิ่งเข้าใจง่ายครับ
ผมชอบนะเวลามีพระอะไรมาแล้วครับเพื่อนๆได้รู้จักอ่ะ จริงๆได้รู้จักได้พูดคุยได้มีความรู้เผื่อในบนบ้านในหิ้งเรามีได้เอามาเป็นตังได้ แขวนก็ได้รู้ว่าได้แขวนรุ่นที่นิยมจะเลี่ยมทองเก็บนะ ถ้ามีเหมือนในไลฟ์ก็เลี่ยมทองเก็บไว้ได้
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับขอผ่านทุกรุ่งประสบการณ์ทหารยิงกันไฟแลบอ่ารอคำว่าปิดขึ้นสักครู่นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า ปิดไปแล้ว
ใจเย็นนะผมมันเป็นคนชอบพ่อผางอยู่แล้วจริงๆเนี่ยถ้าไม่ถึงหมื่นแปดให้ไม่ได้นะ
ปิดไปที่พี่ตาเชนนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่ประกรณ์มาหมื่นหกไม่ทันอ่า
นี่ถ่ายรูปเก็บไว้ลูก
ครับ
ถ้าบล็อกแรกหน้าก็จะเหมือนรูปหล่อท่านอ่ะ เนี่ยช่างที่แกะบล็อกแรกงานก็จะเป็นหน้าเดียวกันหมดอ่ะ โหพี่บีบอยใส่มาถึงสิบเจ็ด
เหมือนเน็ตเหนื่อยเลยวะ
พระยอดนิยมเมืองขอนแก่น อยู่กับผมเถอะช่วงนี้งบน้อยพี่ตาเชนบอก
พี่ตาเชนบอก
โอ้โห
เนี่ยฮะ อ้าว ปะก็
ปูเอี่ยมวัดหนัง
อันนี้วัดสะพานสูง
สะพานสูงที่
เน็ต
มีฝนตกเลย
นี่ เอาไว้ก่อนเถอะเนี่ยเสียดาย เออ เอาปูสุกไปใช้กันดีกว่า นะชินราชหลวงปู่สุข
ปูสุกนะครับรายการนี้
มาแล้วพี่พันธ์มงคล นี่ฮะสวยไหม
อือหือสวย มีแบ่งพอเนื่องไหมครับ
ต้องหานะสำหรับพระพ่อเนื่องนะ
ยังไม่มีครับวันนี้ อย่าบอกชื่อผมกับใครนะพี่ตาเชนบอก
ขอบคุณครับ
โอ้โห ด่าพวกฟอกไว้เยอะพี่ตาเชนทอดกอดกระเบน
อ่า
<laughs> นักสะสมมักห่วงของพี่ทศพล พี่กระเบนได้ไหมพี่หมื่นห้า
อ่ะ พี่กระเบนใช่ไหม
ใช่
ขอด้วย ด่าพวกฟองไว้เยอะอ่ะพี่กระเบนอ่ะงั้นหมื่นห้าผมให้พี่แล้วกันเอา ขอโอเคสามโอเค
ขอโอเคสามโอเคครับพี่กระเบน ชินราชเนื้อตะกั่วเก้าร้อยปี
บล็อกเฟซผมทำไมผมแค่ถามงงแล้วถ้าบล็อกแล้วพี่จะพิมพ์อยู่ได้ยังไง
น่าจะอีกเฟสมาพี่ฟัดเปล่าแต่ถ้าพี่ฟัดข้อความมัน
อ่ะ
มันโดนแบน
ชินราชหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ถ้าฟัดข้อความโดนแบนนะครับพี่ห้ามฟัด โอ้โห
นี่
พระพุทธชินราชหลวงปู่สุข
ดูง่ายไหม นะคุณแขวนพระเก่าอ่ะยังไงก็พุทธคุณ นะ มั่นใจสบายใจแล้วของเก่าของที่เป็นยอดนิยมเป็นตำนานนั่นคือของที่นักสะสมแนวหน้าอย่างที่เราเรียกว่าเศรษฐีเขาเก็บกัน อ่าเศรษฐีเก็บพระหาง่ายไหมไม่เซียนพระเวลาเล่นพระไปมีกระตังอยากเก็บพระหาง่ายไหม
ใช่
ไม่เขาอยากเก็บพระหายากกันทั้งนั้น
โอเคโอเคโอเคพี่ตาเชน
อ่ะโอเคถ่ายรูปแล้วให้พี่ตาเชนไปโอ ถูกใจตรงด่าผู้ฟอกไว้เยอะ อ่ะปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า
เขาบอกว่าให้พี่ปิดชื่อเป็นความลับด้วย
ปิดชื่อเป็นความลับด้วยขอบคุณครับ
รอคำมาเริ่มสักครู่นะครับรายการนี้ ชินราชหลวงปู่สุขปากของมะขามเท่ามาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว ชินราชปูสุขเป็นพระยอดนิยมชัยนาทอ่า
นี่รับประกันไหมแทะเกเพิ่มไปห้าพัน
ไอ้นี่พิมพ์เหมือนนั้นไอ้นี่ยูไอ้นี่คือตัวนั้นแน่นอน
อะไรนะ
พิมพ์เหมือนกันเลยสองอันแต่คนละชื่อกันแต่พิมพ์เหมือนกัน
สองอันแต่คนละชื่อ
อืม
แต่ประโยคเดียวกันอ้าวแน่นอนนะ
อ่า บอกเลยก็ได้อย่างเงี้ย
มาที่หนึ่งหมื่นบาทมาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
นี่เก๋เพิ่มไปห้าพันนะครับ ไปส่องไปส่องไปชมกันดีกว่า นี่ครับปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าแล้วสวย
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้าย
เนี่ยตะกั่วร้อยปี อายุของพระเครื่อง นี่ถ้าจะทันหลวงปู่เสกได้ ความเก่าก็ต้องทันก่อนหลวงปู่มรณภาพ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ <coughs> มาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทแล้ว
นี่
มาที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทมาที่หนึ่งหมื่น ห้าพันมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย ชินราชปุสุขเป็นพระที่พิมพ์ไว้แข่งขันแล้วจะชนะคู่แข่ง อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โหเอาแล้ว ปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าแล้วสภาพสมบูรณ์ สมบูรณ์ไหม นี่ เก๋มีแถมเงินด้วยนะ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มองยังไงก็เนื้อเดียวกับประภามณฑลครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายอยากได้ปูสุกต้องมีเงินแสนเท่านั้น มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยบาทครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพัน
ถ้าปูสุกสวยๆราคานี้เราไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
แปดร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้วอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับโอ้ทำไมถูกแท้ อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยรายการนี้
โอ้โห ปิด ไปแล้ว
หนึ่งหมื่นหกพัน สวยสมบูรณ์ นี่
ถูกมากราคานี้พี่เมืองยมปทินอ่า
เอาละครับพี่พี่ นี่
ปิดไปแล้วนะครับ ปิดไปที่พี่ สาครนะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทท้วน
อ่ะมา ก็เอาเป็นว่านะฮะวันนี้ นี่อ่ะให้กับ นะฮะ ถ้าเอาจริงๆอันเนี้ยนะ เก่ากว่า เก่ากว่าปูสุก นี่ อันนี้ต้องเป็นกรุงเทพ
อืม
พระเก่าๆเนี่ยผมซื้อไว้ให้น้องๆดูนะ ไว้ศึกษากัน ของดีราคาย่อมเยาวอ่ะก็ถือว่า
พ่อเนียม
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่นะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะ ก็ ชื่นชอบ